รับประกันนะฮะเข้าศูนย์ตลอดนะฮะรถมือเดียวเท่านั้นเอง ไมล์คันนี้นะบอกก่อนเลยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับราคาประหยัดมากกว่าป้ายแดงไปถึง สองแสน บาทกันเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีครับกลับมาพบกับเบนซ์กอริลล่าคาร์นวนครนะครับกับเต็นท์รถยนต์มือสองนะครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านนิคมอุตสาหกรรมนวนครนี้เลยนะครับวันนี้นะครับเซลเบนซ์ก็จะมารีวิวรถนะครับ smart เอส ยู วี ที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับกับคันนี้เลยนะครับ MG ZS หนึ่งจุดห้า X Plus Sunroof คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยนะครับคันนี้นะคะจะมากับไฟนะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็น daytime running light หล่อๆแบบนี้เลยนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะฮะมันจะมีเส้นสายวิ่งตรงนี้แบบสวยงามมากๆเลยนะครับเป็น daytime running light เนาะแล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้นะฮะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาพร้อมกับสัญลักษณ์ MG ใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะมากับล้อนะครับเดี๋ยวให้ดูที่ล้อนะฮะ เป็นแบบขนาด สิบเจ็ด นิ้วแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆจากศูนย์ MG นะครับมาที่กระจกมองข้างกันบ้างนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะมีกล้องหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาให้ด้วยแล้วมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกแบบนี้เลยนะฮะส่วนตัวนี้นะฮะ มือจับจะเป็นระบบ Smart Keyless นะครับสามารถกดหนึ่งทีนะคะเพื่อเปิดรถเข้าไปได้เลยนะครับเพียงเอากุญแจใส่ไปกระเป๋าก็สามารถเปิดเข้ามาได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างอ่ามาต่อกันที่ภายในนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบสามก้านนะครับ multifunction แบบจุกๆแบบนี้เลยนะครับหน้าจอนะคะแสดงผลนะคะเป็นแบบ ที เอฟ ที นะครับไมล์คันนี้นะบอกก่อนเลยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับมาพร้อมกับ Push Start Engine แบบนี้เลยหน้าจอนะคะแสดงผลแบบ ทัชสกรีนนะครับขนาด สิบ นิ้วนะครับวิทยุ เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธนะครับตามสไตล์ของ MG เลยนะครับให้ฟังก์ชันมาแบบจุกๆเลยอย่างที่บอกไปนะครับสามารถใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับคันนี้รองรับ Apple CarPlay Android นะ แล้วก็จะมีช่องชาร์จไฟมาให้นะครับสายชาร์จ ยู เอส บี เนาะสายชาร์จต่างๆนะครับสามารถเชื่อมต่อเข้ากับจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วอันนี้ได้เลยนะครับมาที่ความหรูหราที่ให้แบบจัดเต็มเช่นกันกับนี่เลยเจ้าซันรูฟอันนี้นะฮะเพียงแค่หมุนแบบนี้นะฮะซันรูฟก็จะเปิดได้นะคะเราก็กดเลื่อนม่านนะฮะกันแสงได้แบบนี้เลยอ่านะฮะสามารถกดเปิดปิดได้เลยแบบนี้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นนะฮะส่วนคันนี้นะบอกก่อนเลยนะฮะเป็นเจ้า MG ZS ตัว X Plus นะฮะคันนี้นะสมุดรับประกันนะฮะเข้าศูนย์ตลอดนะฮะรถมือเดียวเท่านั้นเองอ่ะให้ดูนะครับการเช็คระยะเข้าศูนย์ของเขานะครับ อ่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ รับประกันเลยนะคะจากศูนย์ MG มี warranty เหลือแบบจุกๆเลย ห้า ปีเต็มๆนะคะรับประกันหลังการขายนะนะฮะคันนี้ warranty ศูนย์ยังอยู่นี่เลยนะครับเช็คระยะ เข้าศูนย์ตลอดนะฮะรถมือเดียวผู้หญิงใช้งานนะฮะรอยขีดข่วนที่คอนโซลด้านหน้านะครับไม่มีเลยนะครับใหม่มากสภาพแบบน้องๆป้ายแดงเลยนะครับคันนี้นะนะครับ อ่ามาต่อกันที่ด้านท้ายเลยนะครับคันนี้นะฮะมีไฟท้ายมานะครับเป็นแบบแยกชิ้นส่วนเนาะสองคมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดเข้าไปดูช่องเก็บสัมภาระได้นะครับ ว่าสภาพใหม่มากๆนะครับไม่มีรอยชนนะฮะน็อตเดิมๆทุกจุดเลยนะครับ สามารถเข้ามาลองรถทดสอบรถได้เลยนะคะคันนี้นะมีช่องเก็บสัมภาระแยกมาให้สองฝั่งแบบนี้นะคะ เอ่อภายข้างล่างช่องเก็บของนี้จะเป็นชุดอุดยางรั่วฉุกเฉินนะครับ ไม่มียางอะไรมาให้นะ อ่าแล้วก็ จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับ คือมีที่หน้าจอขนาด สิบ นิ้วเวลาใส่เกียร์ถอยหลังไม่พอนะครับ เขายังมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง สาม จุดเลยนะครับ เวลาถอยจะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า MG ZS หนึ่งจุดห้า X Plus คันนี้เกียร์ออโต้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ความคุ้มค่าและฟังก์ชันใช้งานแบบจัดเต็มแบบนี้นะฮะ ร้านของเรานะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ราคาขายคันนี้นะฮะ หน้าร้านขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประหยัดมากกว่าป้ายแดงไปถึง สองแสน บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้ามาจากคลิปของเซลเบนนะคะ ให้ส่วนลดไปเลยอีก สองหมื่น บาทนะคะ เท่ากับคันนี้จะเหลือแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับลูกค้านะฮะ ตลาดรถตอนนี้นะคะสามารถซื้อขายออนไลน์กันได้แล้วนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อรถที่เต็นท์เราได้นะครับ สามารถขอรูปแสดงวิดีโอเพิ่มเติม หรือจะวิดีโอคอลเพื่อดูรถก็สามารถทำได้ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ แถมถ้าเรื่องผ่านนะครับ เราสามารถส่งรถฟรีทั่วไทยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับ คันนี้รับประกันเลยนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดแถมเป็นรถมือเดียวผู้หญิงใช้งานนะฮะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 นะฮะเป็นเบอร์ร้านนะฮะสามารถโทรได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือถ้าจะติดต่อเซเว่นสามารถโทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะฮะสำหรับวันนี้นะคะเซเว่นต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ